สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับพืชลึกลับชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Ajuga Lupulina หรือที่บางคนอาจจะเรียกว่า buggerweed ในตระกูลลามิเนซี ต้น Ajuga Lupulina เป็นไม้ล้มลุกที่มีดอกสีม่วง หรือฟ้าอมน้ำเงิน มักจะขึ้นอยู่ตามเนินเขาสูง หรือป่าชื้นในพื้นที่เอเชียใต้ เช่น เนปาล ภูฏาน อินเดียตอนเหนือ และจีนตอนใต้ ประเทศเหล่านี้มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง อากาศเย็น และมีความชื้นพอเหมาะ ทำให้เป็นแหล่งที่อยู่ที่เหมาะสมของเจ้าต้นนี้มากๆ แม้ว่าอาจดูธรรมดา แต่พืชชนิดนี้กลับมีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจ ไม่แพ้ดอกไม้ดังๆเลยค่ะ Ajuga Lupulina อยู่ในวงเดียวกันกับสะระแหน่และโหระพา ซึ่งหมายความว่าใบของมันอาจจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ดอกไม้ของมันมักจะเป็นแหล่งน้ำหวานชั้นดีในป่าธรรมชาติ ดึงดูดแมลงผสมเกสรอย่างผึ้งและผีเสื้อให้มาช่วยในวงจรชีวิต ในบางวัฒนธรรมพื้นเมืองของเทือกเขาหิมาลัย มีการใช้ Ajuga Lupulina เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ช่วยลดไข้หรือแก้ปวด แต่ยังไม่มีการรับรองทางการแพทย์อย่างชัดเจน แม้จะไม่ใช่พืชที่สูญพันธุ์ แต่การจะเจอมันในธรรมชาติวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะถูกจำกัดในพื้นที่ภูเขาบางแห่งเท่านั้น Ajuga Lupulina กลายเป็นหนึ่งใน Hidden Gems สำหรับนักพฤกษศาสตร์สายสำรวจ เพราะยิ่งหายาก ยิ่งมีคุณค่าสำหรับการอนุรักษ์และศึกษาต่อ จากเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมด ทุกคนคงเห็นแล้วว่า Ajuga Lupulina ไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดา แต่เป็นดอกไม้ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ธรรมชาติและคุณค่าในตัวเอง แม้มันจะยังไม่สูญพันธุ์ แต่จำนวนของมันในธรรมชาติก็ลดลงเรื่อยๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการบุกรุกพื้นที่ป่า ดังนั้นเราอยากชวนเพื่อนๆ มาช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้พืชพื้นถิ่น หลีกเลี่ยงการบุกรุกป่า หรือแม้แต่การแชร์ความรู้ให้คนรอบข้าง เพราะการอนุรักษ์เริ่มได้จากเราทุกคนค่ะ